เรือพิฆาต Type ศูนย์ห้าสอง ดี ของจีน ผู้ล่าแห่งท้องทะเล คลาส ศูนย์ห้าสอง ดี ถูกเรียกว่าเอจิสของจีน เป็นที่รู้จักกันในตะวันตกในชื่อลู่หยางสาม มันถูกพัฒนาตามแบบเรือพิฆาตประเภท Type ศูนย์ห้าสอง ซี หรือลู่หยางสอง ก่อนหน้านั้นเรือรบชั้น ศูนย์ห้าสอง ดี เป็นเรือพิฆาตทั่วไปที่สามารถจัดการกับอากาศยานพื้นผิว และการคุกคามใต้น้ำ จำนวนเรือพิฆาต Type ศูนย์ห้าสอง ดี มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยต่อที่อู่ต่อเรือสองแห่ง เรือลำแรกเข้าสู่ประจำการเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จีนสามารถต่อเรือพิฆาตได้มากกว่าหนึ่งลำในหนึ่งปี เรือพิฆาต Type ศูนย์ห้าสอง ดี รุ่นล่าสุดสร้างขึ้นมาเพื่อมาตรฐานที่ดีขึ้นและใหญ่ขึ้นเล็กน้อย และมีอาวุธและเทคโนโลยีที่ทันสมัย ถือว่าเป็นนักล่าแห่งท้องทะเลที่แท้จริง ซึ่งจีนก็พยายามสร้างเรือพิฆาตของตนมาเพื่อให้ทัดเทียมกับทางฝั่งอเมริกา เครื่องยนต์ Type ศูนย์ห้าสอง ดี ใช้เครื่องยนต์ ซี โอ ดี โอ จี พร้อมเครื่องยนต์กังหันก๊าซสองเครื่องและเครื่องยนต์ดีเซลสองเครื่อง อาวุธยุทธภัณฑ์ Type ศูนย์ห้าสอง ดี ปืนใหญ่ หนึ่งร้อยสามสิบมิลลิเมตร หนึ่งกระบอก อาวุธระยะประชิด สามสิบมิลลิเมตร หนึ่งกระบอก ท่อยิงแนวตั้ง หกสิบสี่ ท่อ สำหรับจรวดสู่พื้นผิวอากาศ พื้นผิวสู่พื้นผิว ต่อต้านเรือและต่อต้านเรือดำน้ำ เอช เอช คิว สิบ หลวนเชอร์ พร้อมขีปนาวุธป้องกันทางอากาศระยะสั้น
状态良好，即将解除，拦截，拦截，已设定敌机，气球发射，气球发射。已设定红旗十六四枚齐射，目标清楚，空域安全。锁定地点位置，已在几半径，紧急十八发射，注意中继指导。
Type ศูนย์ห้าสอง ดี เป็นหนึ่งในเรือพิฆาตที่ใหญ่ที่สุด และมีความสามารถมากที่สุดในโลก มันเป็นไปตามสายการผลิตของคลาส ศูนย์ห้าสอง ซี ก่อนหน้ามีการปรับปรุงอาวุธที่ดีขึ้น เรือพิฆาตติดขีปนาวุธนำทางเหล่านี้ ติดตั้งเรดาร์ขั้นสูง และระบบยิงขีปนาวุธแนวตั้ง สำหรับขีปนาวุธที่มีความหลากหลาย ถึงแม้ว่ามันจะคล้ายกับเรือพิฆาตทั่วไป แต่มีความเชี่ยวชาญมากกว่า